สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำอีกคันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นคันที่ 6 ของอบจตราดนี้นะฮะคันนี้จะเป็นไซส์ 35 ที่นั่งนะฮะพอดีช่วงนี้ต้องปิดแมสนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมมารีวิวรอบคันให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ คันนี้นะฮะท่านนายกก็ออกแบบนะครับ ก็น่าจะเป็น นักฟุตบอลของตราด FC นะฮะตามนี้เลยนะฮะจำนวนแถวก็ 1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะรวม 8 แถวนะฮะหันหน้าหันหลังชนกันด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำแดงนะฮะก็คือตาม คอนเซปต์ของท่านนายกนะฮะนี่นะฮะก็ ใครที่เป็น FC ตราดก็น่าจะรู้จักนะฮะทีนี้ผมคงไม่รู้จักนะฮะ นี่นะครับผมก็เลยบอกชื่อไม่ได้นะฮะแต่ก็คุ้นหน้าทุกคนนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ได้แผงละคนเลยครับผม นี่นะฮะส่วนด้านหลังนี่ก็นี่นะครับผมสวยงามครับนี่เราจอดอยู่ที่หน้าอบจเลยนะฮะนี่จอดคู่กับ รถท่านนายกเลยนะฮะ ตัวนี้เพิ่งส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจำนวนที่นั่งก็ตามนี้นะฮะ8แถวนะฮะ นี่นะครับผม สวยงามนะฮะ นี่นะครับผม ส่วน นี่นะฮะแถวด้านหน้าก็สามารถจะหันหน้านะฮะ meeting เข้าหากันหรือประชุมคุยกันได้นะฮะ สำหรับผู้ใหญ่นะครับผม ส่วนนี่นะฮะด้านในนะฮะผมนี่รูปท่านนายกเต็มคันไปหมดเลยนะฮะมีชุดประชาสัมพันธ์ไปให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะผม ข้างหน้าเราก็หุ้มนวมให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะฮะดูให้รอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะฮะองค์การ บริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับ ท่านนายกเพิ่งเอามาจอดเมื่อกี้นะฮะท่านนายกไม่ยอมนั่งรถตู้เลยนะฮะนี่รถตู้จอดทิ้งนะท่านนายกขับแต่รถรางนะฮะตอนนี้นะฮะทั้งหมดที่นี่มี6คันนะฮะคันนี้เป็นคันที่6ครบแล้วนะฮะเราส่งมอบครบแล้วนะฮะ ก็ระยะเวลาปีกว่าๆนะฮะที่ผมได้มาร่วมงานที่จังหวัดตราดนี้นะฮะก็ทำรถส่งให้เรียบร้อยนะฮะครบหมดทุกคันแล้วนะฮะ งานดีๆโดย DG Service Car นะฮะนี่นะจะมี DG อยู่ข้างหน้านี่นะฮะผมครับสนใจในงานแบบนี้นะฮะ 083-7688557 ครับขอบคุณครับ